เอาละครับมาดูศัพท์ข่าวเช้านี้นะครับ เริ่มจากคำว่าติดนะครับก็คือ addicted to อย่างเช่นเขาติดเกมนะครับก็คือ he's addicted to video games หรือเขาติดโทรศัพท์ของเขาก็คือ he's addicted to his phone เธอติดทีวี she's addicted to TV หรือถ้าเราจะพูดว่าอินกับอะไรบางอย่าง หรือว่าหลงใหลในอะไรบางอย่าง ก็จะใช้คำว่า into something หรือ into someone ก็ได้นะครับ อย่างเช่น I'm so into cooking ฉันหลงใหลการทำอาหารหรือว่าชอบทำอาหารมาก ๆ นั่นเองครับ หรือ I'm so into her ฉันหลงใหลเสน่ห์ของเธอมาก ๆ หรือจะใช้ต่อว่าคนก็ยังได้ครับ You're so into yourself คุณหลงตัวเองมาก น้อง ๆ หนู ๆ นะครับ อาอดัมขอบอกว่า don't get addicted to video games อย่าเล่นเกมมากไปจนติดนะ